สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะใช้งานนะครับ ตัวนี้กระบะแคปเปิดได้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีหลังคามาพร้อมนะครับ คันนี้มือเดียวครับ Mazda บี ที นะครับ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ท่านใดกำลังหารถกระบะใช้งานนะครับ ค้าขายใช้ในครอบครัว คันนี้พร้อมมากๆนะครับ หลังคามาพร้อมแล้วครับ รถสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังใส่ของบรรทุกของเป็นแคปเปิดได้ด้วยครับ นี่แหละครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ใครที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้สภาพดีราคาดีมากๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ มาเช็คมาชม มาดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวมินบุรีครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ ราคาดี สภาพดี ได้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ Mazda บี ที นะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ตัวสูงนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ สีสวยงามนะครับ ใครที่ชอบและกำลังหากระบะไว้ใช้งาน ค้าขายเดินทางใช้ในครอบครัว ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มๆ แน่นๆครับ ใครที่ชอบนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สายกระบะนะครับ กระบะแคปเปิดได้ มือเดียวป้ายแดง Mazda บี ที ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันสอง นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ ฝากไว้เลยครับ ในราคา สองแสน ต้นๆ แบบนี้ ท่านเอาไปใช้งานนะครับ ไปต่อยอดสร้างเงินสร้างงาน สร้างอาชีพ รับรองคุ้มมากๆนะครับ เอาไปทำเงินรับรองคุ้มครับ มีเงินเหลือผ่อนแน่นอน วันละร้อยกว่าบาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ผ่อนวันละร้อยนะครับ ก็ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ คัดและเช็คสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้ Mazda บี ที แคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีหลังคานะครับ โอ้โห ภายในก็ยังสวยสะอาดอยู่เลยนะครับ คันนี้ มาชมดูได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เข้าใจกำลังหากระบะแคปนะครับ มาเล่น Mazda นะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปีนะครับ เทียบเคียงอีกสองแบรนด์ใหญ่ๆนั้น ปี สิบสี่ ไม่รู้ถูกราคาตรงไหนนะครับ คันนี้แค่ สองแสน ต้นๆนะครับ รีบพิจารณามาชมได้ครับ ต่างจังหวัดก็จัดส่งให้ได้ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน